สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ newer gamer ครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิว addon กันอีกเช่นเคยนะครับนะซึ่งก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรีวิว addon กันเนี่ย นะสังเกตว่าตอนนี้นะครับไอ้ texture pack texture pack อยู่ texture pack ช่วยทำให้ Minecraft ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้มันอัปเดตแล้วครับ ตอนนี้มันสามารถใช้ในในเวอร์ชันนี้แล้วครับ ซึ่งสุดยอดมากครับ นะนี่ครับเห็นไหมมันดู
แล้วมัน แล้วมัน
smooth ขึ้นเยอะเลย
แล้วมันใช้ shader ได้ไหม
แล้วก็ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เพิ่มเพิ่มของขึ้นเพิ่มแบบเออ เนี่ยเนี่ยครับมันเพิ่ม มันเพิ่มอันนี้เข้ามาเต็มเลยครับนะแต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่บอกอะไรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวถ้าถ้าถ้างงถ้าโหลดกันไปแล้วงงจริง ๆ ก็เดี๋ยวผมจะสอนให้แล้วกันนะครับ เพราะผมใช้เป็นแล้ว นะโอเคมามาเรามาเริ่มรีวิว addon กันเลยครับ
มันคือ add
ซึ่ง
แล้วนี่มันคือ add-on อะไรอ่ะ
addon นี้เนี่ย addon นี้เนี่ยครับ ชื่อว่า Avatar Avatar นะครับนะ ซึ่งเออผมไม่รู้ว่ามัน ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเอามาจากอนิเมะสักเรื่องหนึ่งนี่แหละ ผมไม่รู้ครับใครรู้ก็ลองคอมเมนต์กันครับนะ
เออ มันก็น่าจะมาจากอนิเมะสักเรื่องหนึ่งนั่นแหละ
ครับนะนี่ไอเทมก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งอันนี้เสกได้อย่างเดียวนะครับนะ ไม่สามารถที่จะ craft ได้ ในโหมดเอาชีวิตรอดไม่มีนะครับนะ ซึ่งอ่า วิธีการใช้วิธีการเล่นเล่น addon นี้เนี่ย คือให้เราหยิบอันนี้ออกมาครับคัมภีร์นี้นะครับนะ ให้เรากดค้างไปที่มันครับ นี่มันจะขึ้นหน้านี้นะครับนะ อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็น resource pack ของ addon addon เพิ่มความสะดวกสบายที่ผมเคยรีวิวไปนะครับนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของแต่ละเออระบบแต่ละอย่างนะครับนะ ผมจะเอาอันแรกก่อนแล้วกันครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเลือกเลือกธาตุครับนะ นะ คือเลือกว่าจะเอาอันไหนนะครับ
เฮ้ย
ซึ่งผมจะเอาธาตุน้ำแล้วกันนะครับ นะ นี่
มานี่
ทีนี้มันก็จะมีหลอด mana ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ
มานี่
นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับนะ ให้เรากดเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ ทีนี้เรากดไปที่ปุ่มที่สองเลยครับนะ นี่ครับ กดเข้ามา ทีนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการใส่ skill นะครับนะ ซึ่ง skill เนี่ยมีมากมายมากนะครับนะ สามารถเอาไปเลือกใช้
ตรงนู้นมีหมู่บ้านทำไมไม่ไปทำไมไม่ไปรีวิวที่หมู่บ้านเนี่ย
สามารถเอาไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับนะ ว่าต้องการจะใช้อันไหนบ้างนะครับ อ่ะ
หมู่บ้านตรงนู้นก็มีไม่ใช่เหรอพวก
ไม่ไม่ไม่จะเอาตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนะครับ ผมผมอยาก อ่ะ ผมอ่าผมเลือก นี่เลยธาตุ ธาตุดินครับนะเอ้ยกดอีกทำไมเดี๋ยโอเคมา เรามาใส่ skill กันดีกว่าครับ นะซึ่ง skill ก็มีให้เลือกมากมายครับ ผมจะยกตัวอย่างมาแล้วกันนะ จะให้รีวิวหมดคงไม่ได้นะครับ มันเยอะเกินไป อันนี้แหละครับนะ อ่าอะไรดี พิลล่า อันนี้นี่ อืม อันนี้นะครับ แล้วก็ เออโล่แล้วกันนะครับ สี่อันนะครับ เอ ผมขอเปลี่ยน ไม่เอาโล่แล้วกันครับ เพราะว่า เพราะว่าแต่ละอันเนี่ย คือ อันนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นสายแท้งครับนะ damage ก็จะเยอะ
นี่เรายกตีขึ้นมาด้วย
ปั๊บ โอเค พอเราเสร็จแล้ว เฮ้ย เอาธาตุ ธาตุไฟไปดิ
หก
อยากได้ไม่ใช่เหรอธาตุไฟอ่ะ
โอเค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 ครับ
โอเคครับ นะ ทีนี้เนี่ย ทีนี้ skill ที่เราใส่ไปเนี่ย ก็จะเป็น skill ในสล็อตพวกนี้นะครับนะ อย่างผมใส่อันที่หนึ่งผมใส่อะไรไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันที่หนึ่งนี่ผมใส่ อันนี้ไปใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม หนาม หนามขนาดยักษ์นะครับ Earth Big Stick นะครับ อ่ะดิผมลองกดค้างดูนะ
ตูม
ปั๊บ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
โอ้มันอะไรอ่ะ
นะ ก็จะเป็น skill ของมัน อยากลองปะล่ะ
ตูม
เอา
งั้นเดี๋ยวเราไปสู้กันในโหมดเอาชีวิตรอดเปล่า
อ่าซึ่ง ตอนนี้นะครับนะ เราก็ต้อง คือเราต้องรอ cooldown mana ตรงนี้นะครับ นะ ถ้ามันเต็มแล้วเราถึงจะใช้ได้อีกรอบหนึ่งผมไม่รู้ mana หรืออะไรนะครับ
นี่นี่ถ้ารีวิว
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ถ้ารีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปสู้กันป่ะ
ไม่ เดี๋ยวเราจะสู้กันตอนรีวิวนั่นแหละ นี่ครับ เห็นไหม skill ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ skill ที่สองก็ผมจำไม่ได้แล้วอะไรอ่ะ ลองใช้ดูฟึบ เฮ้ย เออ อันนี้เป็นการยกพื้นดินขึ้นมาครับ ยกพื้นดินขึ้นไปบนฟ้านะ เออเอาไว้ใช้จัดการ monster ได้เลยนะครับ
อ่า ใช่ใช่
สุดยอด
การยกพื้นดินขึ้นมา
ส่วนอันที่สามนี้ อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็น skill วิ่งเร็วนะครับนะ
skill วิ่งเร็ว
ไม่ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ what
วิ่งเร็วแล้วทำไม
what
เอ้า
รับ
เป็นค้างเฉยเลย
อ่ะ skill ที่สี่อะไรนะ
แหม
อ่า สี่ขอลองใหม่ ปั๊บ
เอ้า
โอ้ เหมือนเป็นการขัง warp ตัวเองลงใต้ดินหรือเปล่า อ๋อ ลองใช้บนฟ้าดูนะเหมือนกัน นะ โอเคมา ผมเปลี่ยนดีกว่า นะครับ ในเมื่อเราใช้ไม่เป็นแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับ อ่ะ อ่า อะไรดีล่ะ อืม
อยากใช้พลังที่มันรวมทั้งหมดเลยได้ปะ
ไม่ได้หรอก อ่ะโล่แล้วกันนะครับนะ
ไม่
นี่ก็จะเป็นการเสกโล่ดินแบบนี้เลยนะครับนะ คือก็จะทำให้สิ่งอื่นเข้ามาไม่ได้นะครับ
ใช้พลังลมแทนก็ได้
อ่ะ มันก็จะอยู่สักพักหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ต้องพลังไฟ โอ้โห อุตส่าห์ไม่เลือกพลังไฟ โอ้ ก็นึกว่าจะใช้ อ่านี่
ก็ได้
นะ เอาล่ะโอเคเราจะมาอ่าตอนนี้เราจะมาลองสู้กันครับนะ เพื่อ เพื่อเอาให้ดูนะครับนะว่ามันทำอะไรได้โอเคก่อนอื่นผมขอ set spawn ก่อนนะครับ
โอเคสปอนสปอน
อ่ะโอเค ตอนนี้
ในที่สุดช่วงเวลานี้ก็มาถึงเรา
เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นผมปรับ
ต่อสู้ยังไงล่ะ
ผมขอปรับ game rule สักนิดนะครับ
เกมบลูอะไรเหรอ
game rule นี่
อ๋อ item ไม่หล่น
ใช่ใช่ต้องให้ item ไม่หล่นด้วย
ใช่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 
เพื่อจะได้สู้กันได้สบายมากขึ้นนะ
นู้นมันไปดูไปสู้ตรงนู้นไหมล่ะตรงนี้มันเป็นเสาน้ำแข็งอะนู่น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 
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับอันนี้ได้แล้วกัน เอ่อนี่นี่นี่ อ่ะ
ทำไมทำไมนายไม่ไป set spawn ตรง
เอาเวดี
biome Ice Spike อะ
ตรงไหนมีไอ้สไปแถวนี้ด้วยเหรอ
นู่น
อุ้ย biome หายาก
ใช่ biome หายาก
อันนี้เป็นอันนี้เป็น biome หายากใน Minecraft แล้วนะโอเคไม่เกี่ยวอะไรกับ addon เลย
เอาบนนี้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 บน
อ่ะมา โอ้ไม่ นี่มันอะไร
อะไร อะไร
โอเคผมว่าที่นี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
โอเค
โอ้ โอ้เดี๋ยวรีวิวจบ Herobrine มา โอเคมา
โอเคทุกคนมันไม่เคยเป็น
อ่ะผม อ่ะผมเปลี่ยนโหมดละ
มันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนทุกคน
อ่ะผม set spawn ให้เรียบร้อย
ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
เห็นไหมครับถ้าผมเป็นธาตุดินเนี่ย
มันไม่เคยเป็นมา
ถ้าผมเป็นธาตุดินมันก็จะมีหัวใจเพิ่มมาอีกครึ่งหลอดแล้วนะครับนะเยอะมาก
ใช
นะครับ ถ้าผมเป็นอย่างอื่นอีกมันก็จะเปลี่ยนมันก็จะมีเลือดน้อยลงไปอีกหรืออะไรประมาณนั้นนะครับนะ
่ ก็
อะไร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 
จัดการมีขั้วโลกหน่อยดิ
มาดิสู้กัน ปึ๊บ แบบ
แหม
ไม่นะครับ อ่ะเดี๋ยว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 ปั๊บ
อ่ะ เออ
นี่ครับมันจะไม่ผู้เล่นจะไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ นะโอเค
บี
เอา เอานะเก๋เอาไม่โดน นี่นี่นี่
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนบี
skill สามครับ skill ที่สามนี่นะถ้าผมวิ่งโดนสิ่งมีชีวิตเนี่ยสิ่งมีชีวิตจะได้รับบาดเจ็บแบบนี้ครับ นี่เลย
โอ้
เทพจัด
โอ้โอ้โอ้
มานี่
โอ้
บะ โอเค
โอ้
ยก เอายกยกไม่ขึ้น <laughs> โอ้ยยกไม่ขึ้น
เอายกไม่ขึ้นนะ
ยกไม่ขึ้น ปับ
อ้าว
เต็มเต็มไปปับ
ละ อ้า
เป็นไงครับ
ว
นี่ครับนี่ก็จะเป็น
อื
ตัวอย่างการต่อสู้นะครับนะ
ม
นะครับซึ่ง skill ก็จะมีอีกมากมายเลยนะครับ
มานี่
เอา เอานะเก๋เอานะเก๋เอานะเก๋ออกไป รอแป๊บ ไง skill ที่ผมว่ามัน ยิงไม่โดน หนู
ไปโดนแน่นอน
ปับ นี่แหละ
ฮิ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  แฮ่แฮ่แฮ่กำตามสนอง
ไม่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  เออ
กำตามสนอง
ยังไงก็ โอ้โหมา มันนี่เลย เอา เดี๋ยวเดี๋ยว skill ไม่ทำงาน ปั๊บ
อ้าว เอ้ยเร็ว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 โอเคดอก
เอออันนี้มันจะเป็นยกสักพักหนึ่งครับแล้วก็เอาลงมานั่นแปลว่าถ้ามีผู้เล่นอยู่ข้างใต้นี้เนี่ยมันก็จะโดนผู้เล่นคนนั้นก็จะโดนทับนะครับ
ใช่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 พูดเลยก็แล้วก็จะโดนทับตาย
เฮ้ย นี่นี่ โล
อ้าวอีกแล้ว
นี่ครับ นี่นะครับมันจะเน้นมันจะเน้นโจมตี ไม่เน้นป้องกัน
วิ่ง ตีให้ตกภูเขาเลย
อึ๊บ โอเคทัน รุด เรือน มันฮิวแป๊บหนึ่ง ฮะ เร็ว
เฮ้ย
เยี่ยว
อ่าอีกแล้วอื
ตูม
ม
นี่ครับนะก็จะเป็นตัวอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน skill นะ อ่ะผมจะลองเปลี่ยนเป็นอย่าพึ่งดิ
โอเคโอเค
เอาตายเลย โอ้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน skill ดูแล้วกันนะ ผมจะลองใช้พลังลม นะนี่
ขอลองใช้ขอลองใช้พลังอื่นบ้างได้ไหม
นะครับ ได้ได้
โอเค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 
อ่าทีนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่นะครับสล็อตนี่ โอเคนี่ อันนี้มันไม่ผมจำได้
งานตอนงานตอนท้ายคลิปเราก็จะมาใช้พลังพลังทั้งหมดสู้ด้วยกัน
เอาอันนี้มาดีกว่า เว็บ
เอาป่ะ
ทูบลู รัช เกอร์ อืม เบอรี่ โอเค skill ลม ประมาณนี้แล้วกัน ครับ มาสามสองหนึ่งเริ่ม เออ มันก็ อันนี้
โอเคขอเปิด ultimate เลยได้ไหม
จะบอกนะว่า เราจะทำอะไรนั่นแหละ จะมีพลังลม เห็นก้อนเมฆนี่ล่ะ อ้าว พ <laughs> ลังหมดเอาตกหลุมเดี๋ยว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 
อืม
ไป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  เปลี่ยน skill อะไรตอนนี้ อือ เปลี่ยน skill อะไรตอนนี้ เอ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้
skill ที่หนึ่งอะไรเนี่ย
skill ที่หนึ่ง Fire Blast แล้วก็อันที่สอง
ไม่ไม่ไม่อยู่ไหนเนี่ย
Thunder
คู่ต่อสู้อะไรอยู่ไหน
เป็นไงล่ะ
บนมันล่องหนได้นะ อ๋อไม่ใช่ เป็นไง
ไม่
เป็นไง ตกลงก็เจ็บดี ยิงก็ไม่โดน เพลละ อีกอย่างครับนะใน addon นี้เนี่ยมีระบบการอัพมีระบบการอัพเลอัพเวลด้วย
ฮ่าเป็นไงล่ะ
อ้าว
เอ๊ชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้โห อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
วิ่ง
โอเคไหนผมขอลองดูหน่อยสิอย่าอย่าอย่าเติมตีนะผมอยากดูว่าข้างนอกมันเป็นยังไง นะ เอ๊ะผมขี่ลมเหรอ
ใช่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 ได้ขี่ก้อนเมฆได้ขี่ก้อนเมฆ
เอ๊ะมันเท่เหมือนกันนะ โอเคมาเรามา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับอ่าในนี้มันยังมีระบบสองระบบ
ถ้านายลงพื้นเมื่อไหร่ให้จะตีเมื่อนั้น
อย่าพึ่ง
<laughs> ติดบล็อกเลย
เอา เอาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> อ่าติดบล็อกวิ่
อ่าตาย เอาใหม่นะครับ
<laughs> เป็นไงล่ะ
อ่าที่มันจะมีอีกสอง skill มันจะมีอีกสองสองปุ่มใช่ไหมนี่อันนี้จะเป็นกดตั้งค่านะครับนะ ซึ่งก็จะเป็นอ่าระบบ stat นะครับนะมีการเพิ่ม stat เรื่อยๆ ส่วนอันอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับมันคืออะไร นะใครใครที่รู้ก็ลองคือเรื่องมันนานเดี๋ยวก็รู้เองเลยครับต่อมาครับ stat นะครับ stat เนี่ย อันนี้คือพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราต้องเลือกก่อนครับว่าเราต้องการจะดู stat ใครนะครับนะซึ่งผมจะดู stat ตัวเองกดปุ๊บอ่านี่ก็จะมีมานะครับนะแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ผมไม่ครับไม่มี stat อะไรเลยนะครับ
ฮิฮิฮิ
นะไม่มีพลัง
ฮิฮิฮิ
อะไร
โอ้
ทำอะไร ทำอะไร ปั๊บนี่มาโอเคเรามาปิดคลิปแบบเท่ๆกันดีกว่านะครับ นะสำหรับ
เอาเราจะปิดคลิปเลยเหรอทำไมเราไม่ใช้พลังทั้งหมดมาสู้กันอ่ะ
ไม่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 
เอานายไปตีมันทำไมอ่ะ
ไม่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 ก็เราใช้แล้วไงมามาเร็วมาปิดคลิปกันดีกว่า นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับหวังว่าจะได้เอา
เฮ้ย
addon ไปใช้นะครับนะ บาย